ระหว่างรอ หืม
เจ๊ทีมเจ๊ยังไงดิ
เขาหลุดบ่อยอ่ะเกมมาแทนหน่อยสิเออ
ไม่
ฮะ
ไม่เอา
เอ้าก็มาเล่นกับผู้เล่นใหม่ไม่งั้นเกมจะล่มไปหลายอันเลยนะเนี่ยที่กับซักหนึ่งอ่ะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ๊ไม่มีคน
มีคนแทนไหม
เจ๊
หืม
ก็ยังไงก็ไม่มีคนแล้ว
เดี๋ยวถามตาซีแป๊บนึงว่าตาซีได้หรือเปล่า
ผม ดี พี เอส Bruiser ได้ไหม
ได้หมดเลย
กลับบุญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณแหลมมีทีมแล้วไม่ใช่เหรอ
น่าจะมา เออแกมีทีมอยู่แล้ว
เอาเหรอครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีทีมแล้วไม่ได้ครับ
นี่ ก็ตาทีวะเลยแกมาเล่นเถอะใส่อะไรก็ใส่มาเล่นกับผู้เล่นใหม่นี่แหละมา
เออ
เดี๋ยว
ทีมจะได้ไม่หาย
คุณซีเขาได้ไหม
ไม่รู้
คุณ
เอาอีกแล้ว
ถามไป
ซีเขาเล่น
เหลือไม่คนอื่นก็สละไปเลยตอนนั้นไม่ต้องเล่นแล้ว
อยู่ไม่รู้ ไม่ ไม่รู้อยู่หรือเปล่า ไม่รู้อยู่หรือเปล่าเห็นเขาอยู่ห้องล่าง เขาอยู่ห้องล่างไหมไม่รู้เขาอยู่ไหมจะทักไปแล้วไม่รู้เขาตอบหรือเปล่ายังไม่ตอบ
ไปเล่นแล้วจะได้ไปแก๊ส
ใจเย็นๆก็ถามมันก่อนนี่ไง งั้นแกก็ต้องใส่มานั่นแหละอะไรก็ได้เล่นกันเถอะ
อืมอยากเล่นพระเดี๋ยวจะได้ไปเล่น
แมทแมทแมทจะได้ไม่ล่ม
ดีพี เอส แทนบู
แมทแมท แมทจะได้ไม่ล่มไม่ใช่อะไรหรอก
จะให้ผมเล่นหน่อยจะให้ผมเล่นหน่อยให้เล่นเล่นพาใช่ไหม
อะไรก็ได้
อยากเล่นอะไรอ่ะ
ได้หมดได้หมด
เดี๋ยวผมเล่นพาให้ก็ได้คนนี้จะได้เล่น
เอาชุดผมปะล่ะป้า
ไม่เป็นไรผมมีอยู่ผม
อ่ามามา
เจ๊
เมนพระ
มามา
เจ๊เล่นเล่นธนูได้ป่ะเดี๋ยวผมจะไปเล่นแทงค์หน่อย
อ่าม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 า ได้หมดได้หมด
เป็นทีมรวมดาราแล้ว
ครับมัวตัวมัวตัวนี่แหละมา
<laughs>
อืม
ตัวตัวหลิง
เออไม่เป็นไรหรอก ก็อย่าให้มันล่มไงเออเดี๋ยวมันหายไปอันนึงก็สงสารเขาอีกเขาไม่ได้ร่วมอีก โนบิตะชุดอยู่ในบ้านเนี่ยเอามา
ไม่ใส่อยู่แล้ว
อ๋อ
เตรียมมาแล้ว
ซื้อใหม่
อืมฉันก็แถวนี้แหละ
พักที่ไหนครับ
เดี๋ยวนะมันจะเอาหัวไปสิ
เอาให้แต่ทิวดิ
ฮะยังไม่
เอาให้ให้คนอื่นเลยเดี๋ยวผม
อ่ะอ่ะเขาให้เขาเตรียมชุดก่อนเขายังไม่ได้เตรียมชุดเลย
ใครกดวะ
ก็นี่ไง X X มาดิ X X มา X มา
อ๋อ
X กันมา
หาคนไม่ได้จริงเหรอ
จริงจริง เขาไป
ไม่มีแล้วผมทักห้องนั้นเงียบพอผมถามมันเงียบเลย
ไปนอนหมดแล้วไปนอนหมดแล้ว
อืม
ส่วนใหญ่ เขาไม่ได้เตรียมตัวด้วยไง
ขอ
ผมเป็นพาให้
นั่นแหละมั่วๆกันไป ดูซิจะเป็นยังไง
เจ๊เล่นคอสโบคู่ป่ะ
ไลท์คอนโบได้ไหม
อ๋อแล้วก็โบสกิลคิววันแรกแล้วเหรอ
เอาอันแรกเหรอ
เออ ดับเบิลยู เป็นกระเด็น
อันไหนวะกระเด็น
เออนั่นแหละ
แบบอันนี้เหรอ
อ่า
อันนี้น็อกน็อกเลยเนาะเออยิงธรรมดา
เฮ้ยไม่ไม่ <laughs>
เออยิงธรรมดาก็กระเด็นไอ้เหี้ย <laughs> กระเด็นได้หมดเลย
เฮ้ยเอาสกิลคิวด้วยคิวรัวดิแล้วก็พักพักคุมมีพักคุมที่ว่า
นี่ก็คิวด้วยไง เออนะ
ใช้ใช้สกิลคิวต่อเนื่องได้ปะ
กลุ่มอะไรวะ
พักคุมที่ว่ามันคาริออนนะอย่างเงี้ย
ไม่มี
ไม่มีเสียงใครเลยอะ
ฮะ
ฮัลโหล
ว่าไง
เป็นทางของด้านทีมไม่มีชื่อนะครับ พบ
ฮะ
อ่ะ อะไร
<laughs> ไม่รู้ เอามามาเอาธนูด้วยใช่ไหมธนูด้วยใช่ไหมให้เขาขึ้นไปห้องนู้น
ทีมไม่มีชื่อปะทะสะหนึ่ง
ธนูด้วยใช่ไหมจะได้พกไปเผื่อเผื่อ พิมพ์ มั่วซั่วตัวหลิงครับ ธนูไปไหนหมดวะ คอสโบนี่แหละเอ้า มีสเปค ขาดอะไร เอาหรือยังวะหรือรอตาทิวก่อนใช่ไหม
อืม
รอผมแป๊บนึงเจ๊
เคยเคยได้ ไม่ติดไม่ติด รวมดารา
ทีมไม่เคยซ้อมปะทะทีมไม่เคยซ้อม
ตามนั้นแหละ ของเราเฉพาะกิจเรา
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวล่ม
ไม่เคย
โอเค
ไม่ต้องไปซีเรียสเราก็ตื่นเต้นกัน ตอนเข้าไปดูเช็ด อะไรของกูเนี่ย ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้มาก่อน
สดดมสด
อืมไม่เป็นไรก็สนุกดี ก็ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้ เอ่อใครเล่นอะไรบ้างนะ
หึ
ผมเล่นโบธรรมดา
เดี๋ยวผมผมเล่นพระผมเล่นพระ
ไม่ไม่เออเต้ยกับเจเล่นอะไรนะเอ้ยเต้ยกับใครวะ
ธนูฮะธนู
เจอืมธนูก็ดี ขวานอืม
ฮะ
ขวานกับธนู
ขวานขวานขวานเดี๋ยวไปเล่นโซนบนนะไปยึดสองงานนั้นตลอดไม่ต้องกลับมา ยกเว้น ยกเว้นมันได้แล้วแล้วก็ค่อยกลับมานะ พอพอถึงเวลาก็ไปไปอีกแค่นั้นเอง อ่า แต่ว่าถ้าเลือดเหลือครึ่งหรือใกล้ตายก็กลับมาฮิวก็ได้แล้วแต่หรือจะยึดเสาต่อไป โอเคนะ เตรียมอาวุธหรืออะไรก็ได้ที่ไว้ดูดเลือดอ่ะ ช่วยตัวเองด้วย
ยาวไปครับยาวไป
อืม
สัวตัวเหลิง
เตรียมของที่คิดว่าเพิ่มเลือดตัวเองได้ด้วยอะไรเงี้ย ป้องกันการตาย หรือยาเลือดก็ได้ เราจะส่งคุณไปเล่นคนเดียว
อะไรวะ อะไรวะน่ะ
ใช่มันมันมันต้องรอเสาเขายึดข้างบนเสร็จแล้วก็ถึงจะมาช่วยได้
เออเดี๋ยวนะทีมตรงข้าม ข้ามใครวะ
สู้สู้
ปิดเสียงเลย
สู้สู้
ครับปิดเสียงเลย มาเชียร์นู่นนู่นเลยนู่นเลย <laughs> เฉพาะกิจนะเนี่ย
สู้สู้
ไอ้แบงค์ปิดเสียงเขาจะแข่งแล้ว
ไปเตอร์ เอ้ย
เดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่อง ปิดไมค์ก่อน
ขึ้นไหมเจ๊โอเค
ขึ้นครับ
อุ้ย
เรากดเลย เข้าไปก็เช็คฟู้ดนะ
เริ่มแล้ว
พวกนี้งงทำไมจะเปลี่ยนเป็นแทง
ไม่รู้จูจูสิ แล้วก็มัวซั่วตัวเหลงกันไปครับ
โอเคเล่นตามสเต็ปตัวเองนะ
จ้า
เน้นไปที่ยึดเสาตรงกลาง
กับ
เราต้องการลา
อะไรคือลาวะ
อ่าเดี๋ยวตาตาทิวนำได้ปะ
ลำดับสุดท้ายคือลาไงเจ๊
อะไรคือลาวะอ๋อ
ตาทิวตาทิวช่วย ตาทิวช่วยนำหน่อยเนาะเดี๋ยวผมน่าจะแบบมั่ว
ได้ครับ โอเคครับ
<laughs> ไม่หรอกหนุกหนุก แล้วกูจะเล่นอะไร skill นี้ใช้ยังไงวะเนี่ย
เลยเจ๊เอาเลย
โอ้โหตัวหมดเลยโดนด่าให้เปลี่ยนไง
เช็คฟุต
อ่า
เช็คแล้ว
อ๋อบอลลอนสอง
รอเวลาครับ อย่ารีบ
เฮ้ย
รีบเข้าไปนะ
ใครพระวะเดี๋ยวดูไอ้อิงหรือเปล่าไอ้อิงมาไงฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ผมผมผม เออคนยิงเล่นพระคนยิงเล่นพระ
เอ้ยเหี้ยแล้วกูเอาอิงก่อน อะไรเจมอะไรเจม
โอ้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวค้างอะไรวะเนี่ย
<laughs> เอาแล้วปิด stream ก่อนดิ
เออน่าจะต้องปิด stream กัน ไม่ละ
อันนี้ไม่ไม่ดี อ่า เดี๋ยวต้องแก้เดี๋ยวเปลี่ยน skill ก่อน เปลี่ยน skill ก่อน เป็นธนูอาจจะ work กว่าแต่มันยืนนิ่งอ่ะ
โอเคดัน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 มาดันมาดันมาดันมารีบดันรีบดันรีบดันเราจะไปยึดเสาตรงกลาง
อยู่เสาบนขวาแล้วนะ เดี๋ยวค่อยกลับ
มาครับมาครับ โอเคเข้ามาเลยเข้ามาเลย ผมจะโซนออกนะ
โอเค
เจระวัง พี่เต้ยพี่เต้ยโลโล rotation ตัวเองหน่อยพี่ เออ
สวย
เจเจเดินมารับฮิวด้วยอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเข้าบ้านก็ได้
อ่ะอี
เดี๋ยวเอามะนาวเอาข้าวเอ้ยเอามะนาวเปลี่ยน skill แป๊บไม่ถนัด
รีเลือดรีเลือดครับรีเลือด รีเลือดนะยิงยิงต่อไปยิงต่อไป ไล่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 ต้องไล่ต้องไล่ต้องไล่ สักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งเอา arcane เอา arcane โฟกัส arcane ได้ไหมไม่ได้ช่างมันไม่ได้ช่างมันครับปล่อยปล่อยปล่อย เตรียมนะเตรียมนะเตรียมยึดเสานะข้างบนข้างบนข้างบนแยกไปยึดเลยข้างบนแยกไปยึดเลยโอเคสวยสวยสวยพีเตอร์แยกไว้ ดันไว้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 อย่างนั้นแหละ ดันไว้ดันไว้ ดันไว้เออดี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 โซนไว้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  โซนไว้ครับโซนไว้ดีดีดี ดีกลับกลับมารับฮิวกลับมารับฮิวด้วยนะกลับมารับฮิวด้วยนะพี่เต้ยเยอะไปแล้ว
เรียบร้อยได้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 
โอเคสวยถอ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 ยมาถอยมาถอยมาถอยมารับฮิวถอยมารับฮิวถอยมารับฮิว เอ อ่าข้างข้างบนข้างบนแยกไปยึดซ้ายได้ไหมข้างบนแยกไปยึดซ้ายแยกไปยึดซ้ายใครที่อยู่บ้านอ่ะ พี่เต้ยพี่เต้ยมารับฮิวกับผม
ตัวละแกแล้ว
เอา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 ตัวเดียวตัวเดียวเอาพาตัวเดียวเอานี่เนี่ยขวาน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 มือเดียวขวานมือเดียว โอ้เท่โคตรว่ะอันนี้ โอเคไม่เป็นไร พี่เต้ยยิงไปพี่ เต้ยยิงไป เต้ยยิงพี่เต้ยยิง เต้ยตำแหน่งพี่ไม่ดีพี่โร rotate ตัวเองหน่อยสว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 ยเล่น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 พี่เต้ยเก็บให้หมด
แตก แตก
ไว้
เฮ้ยตะกิมพระว่ะเพิ่งเห็นนะเนี่ย
สิบสองวิครับเตรียมตรง
โอเคล่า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 เราต้องได้เราต้องได้สองตัวนี้เราต้องได้สองตัวนี้
ไปได้ได้ได้
ได้ได้ได้ต้องได้กิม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 
<laughs> มาโดนโดนกูใบแล้ว โดนกูใบแล้วตายแล้ว
ต้องได้กิมต้องได้กิมต้องให้ได้ต้องให้ได้สวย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 
ต้องตายแล้วต้องตายแล้ว
แยกแยกยึดแยกยึดเลยอีกคนนึงอ่ะ
เขายึดข้างบนอยู่ครับ
อ่าถ้าไหวไหม
ได้
แยก
ถ้าหนึ่งหนึ่งไหวเอาเลยครับ
ได้อยู่ได้อยู่
โอเค
สวยงาม
เราเราดัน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 ไปเสริมบนเราเดินไปเสริมบน
อ่า เอาไป
อ่า พี่พี่อังแจ้งแจ้งแจ้งไปซ้ายบนแจ้งไปซ้ายบนแจ้งไปซ้ายบน
ครับครับ ได้ครับได้
ตอนนี้ตอนนี้เราเน้นถ่วงเราเน้นถ่วงนะเราไม่เน้นฆ่านะ
อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยพาเอง
เน้นถ่วงเน้นถ่วงให้แจ้งดึง โอเคซ้ายซ้ายขวาบนเราแตก
เลยครับ
เอ่อ
เขาเปลี่ยนเป็นธนูอะสู้ไม่ได้
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวมันมีอีกแมตช์หน้าอีกเล่นได้
ตายแล้วหนึ่ง
ร้อย
สวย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 เราเราเราเน้นยื้ออย่างนี้แหละเราเน้นยื้ออย่างนี้แหละ
สวยพี่สวยสวยพี่สวย
เน้นยื้ออย่างนี้แหละเจ๊เจ๊มาเสริมเจ๊มาเสริมเลย
กำลังไปกำลังไป
เจ๊มาเสริมเลยอ่ารีเลือดนะรีเลือดรีเลือดนะเอาโฟกัสเอาตะกิมให้ผมหน่อยผมโดนตะกิมโฟกัส
โอเคโอเคโอเค
ไอเจมแม่งจะลอยซ้ายว่ะ
โอเค พี่เต้ยสวยพี่เต้ยสวย
ตะกิมแม่งอยู่ไหน
พี่เต้ยเอาเอาลาลาเบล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 ได้ไหมไม่ได้
ผมตีอยู่
ไอ้ตะกิมโดนใบ
ตะกิมไม่ได้ตะกิม
ไม่
ตะกิ
กลับกลับ
ไม่ได้ไม่ทัน
มใบแล้วกูใบกูใบตะกิมแล้วกูใบตะกิมแล้ว
เอาตะกิมกลับเอาตะกิมกลับเอาตะกิม กลับเอาตะกิมสวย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 
อ้าตะกิ
พอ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 ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วยึกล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 ึก
ม ไปมา
ลึกพี่
อ่า
เอา
อ่าถอยถอย
ได้ได้ได้
แล้ว
ถอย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 ไม่ดีไม่ดีไม่ดีถอยถอยถอยยาวเลยถอยยาวเลยถอยยาวเลยถอยไปถอยไปถอยไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่า
ถอยไป ถอยไปถอยไป
มะนาวหมด เติมมะนาว
ถอยไปถอยไป
พระพระพระ
ไม่เป็นไรได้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 เขาไม่มี
ยึดไปยึดไป
damage เขาไม่มี damage
ไออิงว่ะอิงว่ะ
พี่นิดรีบมาพี่นิด
มาแล้วครับมา
ผมต้องการพี่ด่วนๆพี่ผมต้องการพี่เดี๋ยวนี้ right now
แล้ว
ผม
แตก
เฮ้ยได้อยู่นะมั่วถั่วเนี่ย
ไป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 สวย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 
มั่วถั่วกูก็ได้อยู่นะไอสัตว์เอ้า
ไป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 ไหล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 
เรียบร้อยตายครับ
เอาเอาคุณน้าเอาคุณน้าข้างหลังเอาคุณน้าข้างหลังเอาคุณน้าข้างหลังคุณน้าหลุดคุณน้าหลุด
<laughs> เอากูเอากันแหละเอาไอเจมไอเจมไอเจมยิงฟรีไอเจมยิงฟรี
โอเคโอเค
เอาตีกูใบแล้วอ่ะมึงเนี่ย
เอาเจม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 ให้มันกลับอย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับ
เอาตีกูใบแล้ว กูใบแล้วต้องเอาแล้ว เดี๋ยวเอามานา
อย่าให้มันกลับอย่า
มัน
สักกู
ให้มันกลับ
กูเกือบ
อย่าให้
มันมัน
ตายไอ้เหี้ย
มันได้กลับอย่าให้มันได้กลับไปเกมอ่ะ
แตก
เดี๋ยวฉันขึ้นไปร้อยก่อนขึ้นไปร้อยก่อน
ถอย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 มาถอยมายึดป้อมครับยึดป้อมยึดป้อมโฟกัสป้อมโฟกัสป้อมถอยมาถอยมาถอยมา
ขึ้นไปร้อยแป๊บขึ้นไปร้อยก่อน
ถอยมาถอยมาใครถอยได้ถอยใครถอยได้ถอยถอยมาถอยมายื้อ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 ไว้ยื้อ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 ไว้สวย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 
เอาแล้วเอาแล้ว
พี่เต้ยเดี๋ยวผมช่วย
ผมถอยผมถอยผมไปเติมมานา
พี่เต้ยพี่เต้ยถอยกลับเลยพี่เต้ยถอยยาวเลยพี่เต้ยถอยยาวเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กำลังไปนะจ๊ะ เอาแล้วเอาแล้วหูมัวถั่วนะเนี่ย
ตอนนี้ตอนนี้เราแย่ว่ะตอนนี้เราแย่ว่ะเนี่ย
เอาสามไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปกำลังไปกำลังไป
เออไม่ไหวว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ่อไหวไหม
ไหวอยู่ไหวอยู่มาเลย
แท็กแซนด์เมจได้ไหมคุณคุณนี่ยื้อไหมนะ ไปเสริมไปเสริมไปเสริมครับไปเสริมไปเสริมลงมาลงมากลางลงมากลางลงมากลางถมกลางให้ได้ถมกลางให้ได้ถ้าได้เราได้เปรียบ ได้ไหมยื้อยื้อใครใครเลือดน้อยถอยมาใครเลือด
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ได้ได้
น้อยถอยมาใครเลือดน้อยถอยมาเอาฮิวใครเลือดน้อยถอยมาเอาฮิว
อ้า
สวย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 
ไอ้กูหลอกได้แล้ว อีเกือบตายเกี้ย
ลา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 เอาเอาเอาสามคนเอาสามคน
เอาแล้วเอาแล้ว
เล่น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 ครับเล่นเล่นเล่น
นี่ตีวัวถั่วแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ให้หกวิหกวิกำลังเกิด
อย่าอย่ายืนใกล้กันอย่ายืนใกล้กันมันโดนแรงมันโดนแรงมันโดนแรงมันโดน arcane แรงมันโดน arcane แรงอย่ายืนใกล้กันอย่ายืนใกล้กันกระจายออก อ่ามานี่มานี่มาตรงผมมาตรงผมจะ reset จะ reset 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 โอเคโอเคสวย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 ต่อต่อต่อ พี่เต้ยพี่เต้ยพี่เต้ยถอยก่อนพี่เต้ยถอยก่อนพี่เต้ยถอยก่อน save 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 เอง save เองอ่าเน้นเน้นยึดป้อมเน้นยึดป้อมซ้ายบนให้ได้ซ้ายบนยึดให้ได้ที่เหลือที่เหลือถ่วงไว้ที่เหลือถ่วงไว้
ได้แล้วได้ได้บนได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง
โอเคซ้ายบนให้ได้ซ้ายบนให้ได้ถ้าซ้ายบนได้ชนะเลย
<laughs> ชนะเฉย
เออ
ชนะได้ไงก็ไม่รู้ งงไหม ชนะเฉยทีมกูว่าถั่ว
โคตรมันเนี่ย
จบแล้วจ้าเดี๋ยวตา
โคตรมันไปไปห้องบนไปห้องบน
เดี๋ยวไอ้นี่ต่อนะ
ไปห้องบนห้องหนึ่ง